ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน วันนี้ผมจะพามาดูแฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นที่มีรสชาติถูกปากคนไทย ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ กับธุรกิจ Nigiwai Sushi ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม Selected GSB Smart Franchise สองพันยี่สิบสี่ จากธนาคารออมสินครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวรันทรแดงใหญ่หรือคุณเก้งนะครับ เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ Nigiwai Sushi สวัสดีครับคุณเก้งครับ
สวัสดีครับคุณก๊อต
เดี๋ยวให้คุณเก้งช่วยแนะนำธุรกิจและที่มาของ Nigiwai Sushi หน่อยได้ไหมครับ
Nigiwai Sushi เนี่ยมีสาขาแรกอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ จะไปขยายสาขาเองผมว่าเต็มที่อีกสองสาขาก็เว้นไปเลยครับ อีก สองถึงสาม ปีมันก็ไม่ค่อยทันเทรนด์ธุรกิจ ทีนี้ก็เลยมองว่าแฟรนไชส์นั่นแหละตัวตอบโจทย์แน่นอน หลังจากนั้นเราก็เลยคิดระบบแฟรนไชส์ขึ้นมา ตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยแล้วครับ
จุดเด่นของ Nigiwai Sushi ครับมีอะไรบ้างครับ
เป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่ดูแลให้ศูนย์ถึงร้อยเลยครับ ออกแบบก่อสร้าง consult ให้เลย เรียกว่าจ่ายครบจบแน่
แล้วก็ในส่วนของ Nigiwai Sushi ครับเข้าร่วมโครงการ GSB Smart Franchise ปีที่ สาม ได้ยังไงครับ
คือต้องบอกว่ากดไลค์เพจของ จี เอส บี อยู่แล้ว จริงๆ เคยเข้าร่วมโครงการของ จี เอส บี เนี่ยมาหลายตัวแล้ว แต่ทีเนี้ยเด้งขึ้นมาในเพจ Facebook พอดีเป็น Smart Franchise ก็คือตรงกับธุรกิจเราโดยตรงเลย
แล้วหลังจากที่ไปเข้าร่วมโครงการ GSB Smart Franchise ครับสามารถนำความรู้มาต่อยอดธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนได้ยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่ามีประโยชน์มาก Guest Speaker ที่ทาง จี เอส บี เนี่ยเชิญมา เขาก็จะมีมุมมองว่า อ๋อ ไปทางนี้ดีกว่าเพราะอะไร หรือไปทางนี้ดีกว่าเพราะอะไร Experience ในธุรกิจเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยครับ
Nigiwai Sushi ครับมีส่วนในการช่วยเหลือสังคมในด้านใดบ้างครับ
ตัวน้ำมันใช้แล้ว ตัวนี้เราก็รับซื้อน้ำมันใช้แล้วกลับจากหน้าสาขานะครับ เพื่อไปทำเป็นไบโอดีเซลอะไรต่อไป อีกตัวนึงก็เป็นตัวข้าวญี่ปุ่น เราก็เลยคุยกับข้าวตาไก่แจ้เขาก็เป็นแบรนด์ที่เอาข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจากเชียงราย เป็นเกษตรกรไทยปลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็มองว่าได้ช่วยเกษตรกรชาวไทยด้วย แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยแล้วก็ควรจะต้องใช้อุดหนุนของไทยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่ได้รับรางวัลจากโครงการ GSB Smart Franchise จากธนาคารออมสินที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการยกระดับมาตรฐานธุรกิจแฟรนไชส์ไทยสู่ระดับสากลก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างการเติบโตที่ยั่งยืนแก่เศรษฐกิจของประเทศครับขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม